สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ตรงกับวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เมื่อวานนี้ลูกอ๊อดมันรู้สึกว่า ท้องบวมๆนะครับมันท้องอืดนะครับ ผมเลยเอายามาผสม กับอาหารนะครับเพื่อให้เขากินนะพี่น้อง เห็นว่าพี่น้อง อันนี้คือยานะครับ ยาแก้ท้องบวม ท้องอืด แก้แบคทีเรียนะครับ มันจะอยู่นำกันร่วมกันหมดเลยนะพี่น้อง ผมบ่เอ่ยชื่อได้ว่ายาหยัง ทั้งโทรมาถามผมก็ได้เด้อพี่น้อง ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ เออหนึ่งช้อนชานะครับ อันนี้อาหาร เม็ดเล็กสำหรับลูกอ๊อดนะครับ บ่หลายจักโลเดี๋ยวผมลาสั่งมัน กี่ขีดเนาะนี่ ประมาณเท่านี้พี่น้อง หนึ่งขีดพี่น้องหนึ่งขีด หนึ่งขีดหรือร้อยกรัมนะครับ ผสมกันไว้ผสมกันนะพี่น้อง การวิธีการผสมก็คือเอาน้ำใส่นี่ตะก้อน เอาน้ำใส่นี่ การผสมยาทุกชนิดนะครับ ให้ยาทุกครั้งวิธีการผสม ยากับอาหารเข้ากันนะครับนี่เอาน้ำใส่ตะก้อนนะครับ อืม เห็นไหมพี่น้อง น้ำใส่ตะก้อน คนคนคนเข้ากันดีๆเดี๋ยวพี่เอาแนวมาคนกัน นี่ห้อง ห้องปฏิบัติการนี่พี่น้อง นี่ ลูกไส้ด็อกเตอร์เอามาให้พอ ผสมยา เป็นว่ายาที่แข็งแกนแข็งแกนพี่น้อง ต้องเคี่ยวผสมให้เขาน้ำก้อนได้พี่น้อง อืมถึงน้ำคนแกนเลย เอาคือแกนไว้เห็นละ เรียกหัวแท้แกนเร็วหันเลย เป็นน้ำเชื่อมนิดหน่อยนี่ บัวกระไดการเลยเอามือเอา นะครับ มือกับเห็นแผลอยู่นี่ ปกติมันสิเอาลงปุ๊บเขาก็ผสมเลยมันสิออกกันดี นี่เข้ากันดีนี่มันมันมันแข็งเลย เป็นก้อนคือน้ำเชื่อมเลยพี่น้อง มันเข้ากับน้ำซะก่อนนะครับ ผมรอด่วนผลว่าคนแต่แรกกันคนที่แรกกับเขาปุ๊บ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 เลยนี่น้ำไหลเขาในยาแล้วนะครับ มันเฮ็ดให้ยาแข็งคันเฮาเฮ็ดซา เฮ็ดบ่ทันนะครับต้องเฮ็ดให้มันทัน อืม ทุบมันแตกซะก่อน บัดนี้มันเป็นน้ำยาเด้บัดนี้พี่น้องบ่เป็นน้ำธรรมดาเด้ ตอนนี้ เราจะเอาน้ำผสม เอาน้ำเทลงก่อนหรือเอายาลงก่อนก็ได้พี่น้องบ่แต่ขอมันเข้ากันดีๆมันเข้ากับน้ำดีๆนะครับ ผสมลงไปพี่น้อง นี่คือการ การผสมยาทุกชนิดนะครับแบบเดียวนี่เบิด ผสมกับอาหารมันเทลงอาหารสดๆเลยเด้ คันเอายาเทลง คันบ่ใส่น้ำมันสิบ่ประสานกันนะพี่ดีนะพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ มันนี่ ให้มันนี่เทลงมัน อาหารเทลงนะครับ นั่นใส่ได้ตัวมัน ป๊าบเลยมันให้มันเข้ากัน ดีๆคนเข้ากันดีๆพี่น้อง ให้ตากแห้งจักหน่อยนะครับ มันหน่อยหดกระมังบ่ว่าง ประมาณนี้แหล้วพี่น้อง ให้เขากิน นั่นมันเข้ากันดีได้บ่นี่ อาหารกับยามันเข้ากันดีได้พี่น้อง เป๊ะเลย เข้าทุกเม็ดนะครับ มันก็เคลือบอยู่นี่แหละพี่น้อง เอารอมันซึมก่อนพี่น้องมันซึมเข้ากันก่อนดีๆก่อน สามารถให้กินได้เลยมันให้มันแห้งก่อนจักชั่วโมงหนึ่ง ทอดได้ก็ได้ว่าแต่ว่ามันกล้ามพี่น้องเดี๋ยวเอาผสมเอาไว้นี่ทั้งนี้น้ำ น้ำค่อยกล้ามง่าย ขยายออกนะครับ เดี๋ยวนี่น้ำมันกล้ามนะครับ มันถึงลมไม่ไหล นี่คือเตรียมนะครับ การเตรียมยา ผสม ให้มันเข้ากันกับอาหารนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง การเตรียมยาผสมอาหารนะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อปลูกตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าสวัสดีครับ